ครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการทำ template intro ของ Sony Vegas Pro 11 นะครับ โดยง่าย หรือเรียกได้ง่ายๆว่าทำ title นั่นเองครับ ก่อนอื่นก็ต้องเข้าไปโหลด template ก่อนครับ พิมพ์ไปว่า template intro Sony Vegas Pro 11 นะครับ เนี่ย template intro Sony Vegas Pro 11 เราชอบอันไหนเราก็เข้าไปเลือกเลยนะครับ จะมี template ให้เลือกเยอะพอสมควร เลื่อนดูครับ เนี่ยชอบอันไหน ลองดูกัน สมมุติว่า นะลอง ดูนี้ สมมุติว่าดูนี้ สมมุติว่าผมจะใช้ตัวนี้ นะ ก็กดดาวน์โหลดได้เลย ตัวนี้นะ ดาวน์โหลด มันจะเป็นไฟล์ RAR นะครับ รอกดข้ามครับ สคริปต์กดข้ามไปเลย ออกจากหน้านี้ รอสักครู่ครับ เดี๋ยวจะขึ้น หน้าต่าง มาให้โหลดเป็นไฟล์ของ Media File นะครับ ขนาด 7.77 เมกะไบต์นะครับ ไอตัวนี้จะเป็นขนาด 7.77 เลือกที่ โฟลเดอร์ที่เราจะบันทึกไว้นะครับ ผมจะบันทึกไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปไปเลย เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราจะมาทำการแตกไฟล์ ต้องแตกไฟล์มาก่อน จะได้โฟลเดอร์ที่แตกไฟล์มาแล้วนี่ครับ จะเป็นตัวที่ เราจะทำกัน เราจะดับเบิลคลิกเข้าไปเลยก็ได้ หรือ เข้าไปในโปรแกรม Sony Vegas ก่อน Sony Vegas Pro 11 เราจะเข้าไปทำการแก้ไข template กัน สมมุติว่า บางคนเนี่ย คิดไม่ออกว่าจะทำ title ยังไง บางคนอาจารย์ให้ตัดต่อวิดีโอส่ง คิดไม่ออกว่าจะเอา title นำหน้ายังไง แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ กราฟิกสวยทำง่าย ครับ กดไฟล์ กดที่ไฟล์ หรือกดตัวนี้เลยก็ได้ครับ Import Media กดไฟล์ตัวนี้ก็ได้ แล้วก็มาที่ Import Media Open เอ้ยไม่ใช่ Import Media Open Desktop ไอตัวที่เราบันทึกไว้บันทึกไว้ที่ไหน นี่นะครับ นี่ Raven Edition ก็กดเปิด รอสักครู่ เราก็จะได้ตัวนี้มา ทำการขยายมันออกเพื่อให้ดูชัดๆเราลองดูกันรอบหนึ่งก่อนนะครับ ประมาณนี้ Free Intro Raven Edition Sony Vegas Pro 11 เราจะทำการแก้ไขกัน โดยที่กดที่ปุ่มนี้ครับ ไอตัวเขียวๆเนี่ย เมาส์มาชี้ก่อนก็ได้ว่ามันเป็น เนี่ย cursor ดู cursor ตรงนี้ก่อนว่ามันเป็นตัวอักษรอะไรนี่นะครับมันเขียนว่า Free Intro กด ไอตัวสีเขียวเนี่ยครับ Generate Media กดเข้าไปเลย แล้วก็ทำการแก้ไขมัน แก้ไขมันเลย เราจะใส่ชื่อของเราก็ได้ครับ สมมุติว่าผมจะใส่ว่า <coughs> อะไรดี Welcome นี่นะ Welcome ก็เสร็จแล้วก็ ปิดไปเลย หรือเราจะทำการเปลี่ยนขนาด เปลี่ยนฟอนต์ก็ได้แล้วแต่ ตัวนี้เซตเป็น1มีตัวนี้คืออะไร Raven Edition เปลี่ยนก็ได้ครับ เปลี่ยนเป็นอะไรดี สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนเป็นชื่อของเราไปเลย สมมุติชื่อว่า อะไรดี ชื่อว่า แบงค์แล้วกัน B A N K แบงค์นะครับ เอาเป็นภาษาไทยเลยก็ได้นะ ตามใจเรา นะ แบงค์นะครับ เลื่อนลงมาดูมันจะมีไอ้ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ Vegas Pro 11กับตัวนี้ เอาเนี่ย No Parking Request Wait อะไร เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา มันจะมี สองตัวนี้ใช่ไหม ตัวแรกคือ no อะไรเนี่ย กดเข้าไปเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ครับ สมมติว่าเราเนี่ย ใส่ชื่อเราลงไป ผมจะใส่เป็นอะไรดี โอเค ง่ายๆเลยนะเพื่อความรวดเร็ว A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  ก็ปิดมันไปเลยตัวที่สองก็ทำเหมือนกันที่กดปุ่มเขียวๆเนี่ย ตัวนี้ Vegas Pro 11จะเปลี่ยนเป็น Sony Vegas Pro 15เลย ไม่มีหรอก65 เปลี่ยนเป็น I love you เปลี่ยนเป็น I love you ปิดแค่นี้เสร็จครับเสร็จแล้ว ดูกันอีกรอบนึงดูกัน Welcome A แบงค์นะครับ I love you แค่นั้นครับจบเลย ทำการ render เลยก็ได้ ทำการ render มันไปเลย <coughs> จะ render ให้ไฟล์ขนาดเล็กยังไงนั้น กดที่ตัวนี้ครับถ้าใครอยากได้ไฟล์ HD ที่มีขนาดเล็กกดตัวนี้ Project Video Property นะครับกดมาปุ๊บดูที่ตัวนี้ เปลี่ยนเป็น none ครับเปลี่ยนเป็น none นะตามไม่ทันนะครับตัวนี้เปลี่ยนเป็น 25 ตัวนี้เปลี่ยนเป็น 32 บิตไอตัวนี้ Video Level เนี่ย แค่นั้นครับไอตัวนี้เปลี่ยนเป็นตัวนี้เป็น fill ถูกแล้วตกลงไปเลย กดที่ Render หรือกดที่ไฟล์แล้ว Render ก็ได้กด Render เข้ามา ลองแป๊บนึง กด Render เลือกที่ เลือก AVC นี่ครับ นี่ตัวนี้ Sony AVC ทับ เฮ้ยไม่ใช่ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวนะครับ ไม่ใช่ครับตัวนี้ครับตัวนี้ Main Concept นะครับ AVC ทับ AAC MP4 กดมาเลือกที่ Internet HD 720p นะครับ Internet HD 720p กดที่ตัวนี้ครับ กดตัวนี้ปุ๊บ Internet HD 720 โอเค ตัวนี้เปลี่ยนเป็น 25 ครับ 25 ตัวนี้เปลี่ยนเป็น 2 2 3 ช่องนี้ติ๊กให้หมด 1 2 3 นี่ติ๊กเลย ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็น 100,000 104,000 104,000 104,000 ข้างล่างเป็น 102,000 ข้างล่างเป็น 102,000 มาที่ Audio ตัวนี้จะเป็น 4,800 ได้ 48,000 ตัวนี้จะเป็น 128,000 128,000 นะครับมาที่ System ไม่มีอะไรมาก Project ดูที่ Project ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็น Base นะครับ Base ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยน กดบันทึกครับเดี๋ยวตั้งชื่อก่อนสมมติว่าเรา dot dot w 720 P นะ นี่ก็ www กดเซฟครับ มันจะขึ้นโอเคกดตกลง นี่แล้วก็จะได้ ตัวนี้มา เราจะได้ตัวนี้มา ให้เราทำการ render เลย จะได้ไฟล์ที่มีขนาดเล็ก เดี๋ยวผมจะพักกล้องไว้ก่อนนะ ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ผมจะไม่บันทึกโปรเจกต์นะ ปิดมันไปเลยครับผมเกลียดมันไป นี่ครับ ดูขนาดของมันก่อน ขนาดที่ได้ก็คือ 2.19 เมกครับเป็นขนาด HD ที่มี เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่มีขนาดเล็กมาก คุณภาพแต่คุณภาพนี้ระดับ HD เลยนะ เรามาดูกันว่ามันเปิดได้หรือเปล่า ดูกันนะครับ ความคมชัดมันจะคมชัดแค่ไหน เนี่ย ก็ความเห็น แบงค์นะครับ I love you ครับ ก็เรียกได้ว่าคุณภาพดีมากนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีวันนี้ใช้ครับสวัสดีครับ